ไก่ทอดราดซอสเกาหลี ชิมให้ดู อันนี้อร่อย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สยามสแควร์วันนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปกินอาหารเกาหลีกันค่ะ ร้านที่เราจะพาไปนะคะคืออาหารเกาหลีนะคะ ที่เป็นเป็นเป็นบรรยากาศที่เกาหลีแท้ๆเลยนะคะ คือร้านฮองแดบุฟเฟ่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชิมกันว่าอาหารจะถูกปากคุณมากแค่ไหนไปเร็ว หน้าร้านฮองแดนะคะ โอเค ร้านนี้นะคะอยู่ตรงชั้น ห้า สยามสแควร์วันนะคะ การเดินทางคือใช้ บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ เอ่อ บี ที เอส นะคะ เป็นทางเชื่อมนะคะ เดินมาก็ถึงเลยนะคะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารนะคะเกาหลีนะคะ บรรยากาศข้างในจะเป็นไงบ้างดูกันเลย ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับประทานอาหารเกาหลีกันนะคะ เราต้องรู้จักอาหารเกาหลีคืออะไรนะคะ อาหารเกาหลีนะคะ คือการข้ามวัฒนธรรมมานะคะ คือการข้ามวัฒนธรรมมาอยู่แต่ในประเทศ แต่ว่ายังคงวัฒนธรรมเดิมของเขาไว้อยู่นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ คือวัฒนธรรมของการกินอาหารเกาหลีนะคะ อาหารเกาหลี ภาษาเกาหลีเรียกว่าคากีบี
네 눈앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes. 나도 모르게 너에게 가고 있나 봐. 부는 바람에 내 맘 전할래. Love is true.
간지럽게 만 느껴지던 눈빛이 이제는 익숙하단 듯이 웃음 짓지. 그쪽으로 걸어가기만 하면 돼라고 친구들은 계속해서 날 부추기지만 아직은 무거운 구두에 뒷굽 차라리 벗어버리고 싶은.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาย่างหมูโชว์นะคะ นี่เราก็จะใส่ไปอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อสันคอหมูหมักซอสเกาหลีนะคะ ใส่ไปเลย ใส่เข้าไปเลยนะคะ อันนี้เป็นสามชั้นนะคะ สามชั้นของเขานะคะ จะหั่นบางมาก อันนี้เป็นน่าจะเป็นเนื้อนะคะ อันนี้นะคะ น่าจะเป็นเอ่อหมี่จับเชนะคะ ของเกาหลี ลักษณะก็คล้ายๆวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นบ้านเรานะคะ แต่ว่าจะมีรสชาติบอกว่าหนึบๆหน่อย อันนี้ได้กลิ่นน้ำมันงาของเขาด้วยนะคะ เป็นหมี่จับเชหมูนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูค่ะ รสชาติแบบว่าจืดๆหน่อยแล้วก็หอมน้ำมันงา ก็ถือว่าอร่อยดีค่ะ กินกับพวกห มูย่าง อันนี้นะคะคือซุปกิมจินะคะ นี่เดี๋ยวจะลองชิมให้ดู รสชาติเหมือนแกงส้มบ้านเราเลยค่ะ ก็ถือว่าอร่อยอ่ะแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีในการห่อผักในการกินหมูย่างนะคะกับผักนะคะ นี่แล้วก็เอาผักกาดออกมากางไว้อย่างนี้นะคะ จากนั้น นี่ เอาหมู ใส่เข้ามานะคะ เอาพริกตัดเลี่ยนนิดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม เอาเครื่องเคียงใส่นิดหน่อยค่ะ อันนี้เป็นยำผักกาดนะคะ นี่ใส่เข้าไป แล้วก็ห่อ นี่ ใส่เข้าไปเลยค่ะ อืม อันนี้จะเป็นไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดราดซอสเกาหลีชิมให้ดู อืม อันนี้อร่อยอ่ะ อันนี้เป็นต๊อกบกกีค่ะ อันนี้ชิมให้ดูนะคะ นี่ มันจะเป็นเหมือนว่าแป้งนะคะ ผัดกับน้ำซอสของเกาหลีนะคะ เป็นโทสช็อกโกแลตนะคะ เอ่อ เป็นช็อกบาวนะคะ นี่เดี๋ยวชิมให้ดู อืม สั่งมาสี่อย่างนะคะ อันนี้จะเป็นโทสชาไทยค่ะ อร่อยค่ะ อันนี้เป็นโทส เอ่อ เป็นโทสน้ำผึ้งฮันนี่นะคะ นี่ เราสั่งเยอะมากค่ะ เพราะเรามากันแค่ สองคนค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ ที่พากินอาหารอาหารเกาหลีนะคะ มีทั้งปิ้งย่างแล้วก็มีพวกอาหารเอ่อเป็นเครื่องเคียงหรือว่าอาหารที่เป็นนิยมทานคู่กับปิ้งย่างนะคะ พวกใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากมาร้านนี้นะคะ ร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่ชั้นห้านะคะสถานสยามสแควร์วันนะคะ อยู่ตรงนั่ง บี ที เอส มาก็ถึงแล้วนะคะ เป็นที่นี่นะคะก็จะมีสามสาขานะคะ แต่เรามาสาขาที่สยามเนาะเพราะว่ามันสะดวกและรวดเร็วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เวลา ของเราหมดลงแล้วนะคะ มาพบกันใหม่นะคะรายการกินกับแนนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ